เงินเดือนนะอยู่กับเราเพียงชั่วคราวครับ แต่มาม่านี่สิครับ คือสัจธรรมของจริงครับ วันนี้เชฟเอามาทำมาม่าหมูสับไข่ฟูให้กินครับ โอ้โห มาเตาะไข่กันก่อนเลยนะครับ ใช้ไข่ไก่อยู่ 3 ฟองด้วยกันครับวันนี้ เตาะเสร็จแล้วก็ตีตีตีเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนเลยนะครับ ไปตั้งน้ำให้เดือดเลยครับ แล้วก็นำมาม่าบะหมี่สำเร็จรูปของเราเนี่ยครับ 2 ห่อครับ ลงไปลวกก่อนเลยครับ ใครเป็นเหมือนเชฟบ้างครับ 1 ห่อไม่เคยพอ 2 ห่อกินไม่หมดเฉย <laughs> อ่ะลวกนิ่มแล้วปุ๊บ เราก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนเช่นกันครับ เอาหมูสับลงไปลวกต่อเลยครับ เราจะทำเป็นเหมือนบะช่อนะครับ หมูสับเราก็กระจายกระจายออกเล็กน้อยครับ ให้เขามีความเป็นแบบเป็นก้อนๆกันอยู่หน่อยนึงนะครับ ไม่ให้กระจายออกมามากน้ำเดือดขึ้นมากับช้อนฟองสักเล็กน้อยครับ น้ำของเราก็จะได้สีใสนะครับ น่าทาน ใส่ผงปรุงรสมาม่าหรือไวๆเนี่ยลงไปด้วยนะครับ เชฟใช้เป็นมาม่าหมูสับนะครับวันนี้ ใส่ลงไปแล้วก็คนๆๆให้เขาเข้ากันให้หมดเลยนะครับ โดนความร้อนเขาก็จะเดือดขึ้นมาอีกทีหนึ่งรอจนกว่าน้ำจะเดือดได้ที่นะครับ เชฟก็จะเอาไข่ไก่ที่เราเตาะตีไว้เนี่ยครับ ลงมาหยอดลงไปเลย คราวนี้เราจะหยอดวนๆให้ทั่วๆเลยนะครับ ไฟเนี่ยเบาลงสักนิดหนึ่งนะครับ ไข่ของเราจะได้ไม่ฟูมาก เราจะให้ไข่ฟูๆนิ่มๆครับเกลี่ยเล็กน้อยอย่างนี้แหละครับ นี่แหละครับ เป็นไข่ฟูแล้วครับ แล้วก็เราเอามาราดลงบนมาม่าที่เราได้ลวกไว้ในถ้วยนะครับ ลงไปได้เลยครับโอ้โหหน้าตาโคตรน่ากินเลยครับ ยังไม่พอครับ โรยต้นหอมผักชีซอยลงไปอีก เพิ่มความหอมแล้วก็น่ากินขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งเลยครับ โอ้โหดูสิครับ นี่คือมาม่ากับไข่เท่านั้นนะครับ เมนูนี้ทุกๆคนคงจะมีติดบ้านติดครัวกันอยู่แล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยแหละครับ เวอร์วังอลังการ ใครเบื่อข้าว เบื่ออาหารขึ้นมา ลองทำเมนูนี้กินดูนะครับ ไปแล้วครับ